สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ สตอรี่ล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ สตอรี่ล่าสุดเวียร์หรือจะมีข่าวดี ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดโดยโพสต์คลิปตัวเองลง ไอ จี Story ส่วนตัวอีกครั้งแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตวิกหมอชิตเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่หลังจากเลิกลากับอดีตแฟนสาวนางเอกต่างช่องเบลล่าราณีหลังคบหาดูใจกันมานานถึง เก้า ปีเลยล่ะค่ะ โดยย้อนไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ ที่ผ่านมา เบลล่าราณีได้ออกมาประกาศชัดผ่านกองทัพสื่อมวลชนว่าได้ปิดฉากรัก เก้า ปี เลิกลากับเวียร์ ศุกลวัฒน์ลงเป็นที่เรียบร้อย ตามที่มีกระแสข่าวลือออกมา พร้อมลดสถานะเหลือแค่พี่น้องที่ดีต่อกัน และถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกลากัน แต่แฟนคลับรวมถึงชาวเน็ตก็ยังคงจับตามองกันไม่เลิก ถึงสาเหตุปมเลิกลารวมถึงให้ทั้งเวียร์เบลล่ากลับมา return รักกันอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม หกสี่ เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้โพสต์คลิปตัวเองผ่าน ไอ จี Story ส่วนตัว ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าสีหน้าใบหน้าของหนุ่มเวียร์นั้นดูสดใสมากยิ่งขึ้น แถมมีรอยยิ้มส่งความหล่อให้แฟนๆแบบรัวๆ แถมในคลิปหนุ่มเวียร์ยังใส่เพลงที่มีชื่อว่า What For ปล่อยท่อนร้องเพลงตรงประโยคว่าเป็นความสดใสของวัย ยี่สิบ เป็นความสุขดิบก่อนที่ฉันจะเป็นวัยรุ่นใหญ่ออกมาอีกด้วยงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวแอบสื่ออะไรหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆหลังจากหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์คลิปนี้ลง ไอ จี Story ก็มีแฟนๆและชาวเน็ตแคปภาพไปลงโพสต์ลงใน Twitter พร้อมติด แฮชแท็ก แฮชแท็ก เวียร์ ศุกลวัฒน์ จนติดเทรนด์ Twitter อีกด้วย รวมถึงต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย อาทิ ทำไมโสดแล้วหล่อมากขึ้นกว่าเดิม โอ้ยหลงรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าตามคำเรียกร้องมาจริงๆ ดูดูดูสเต็ปการยิ้มของเขาสิ เฮียกลับมาแล้ว รอยยิ้มของคนโสดเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ คิดถึงที่สุดเลย ฉันรักเขา ฉันรักเขา ทำไมโสดแล้วหล่อขนาดนี้ล่ะพี่จ๋า เป็นต้นค่ะ ส่วนสาเหตุปมการเลิกลาที่เกิดขึ้นระหว่างเวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่าราณี เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร รอติดตามฟังจากปากของหนุ่มเวียร์กันได้วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้จ้า เรียกได้ว่าอีกไม่กี่วันก็จะได้ทราบข่าวกันแล้วจากปากเวียร์ชัดๆกับสาเหตุที่หลายๆคนอยากรู้ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากเวียร์หนึ่งเก้าและแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ